ไปดูปัตตานีกันหน่อยนะครับ
ค่ะก็มีน้ำจากแม่น้ำแล้วก็ ท่วมหลากเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจและชุมชนหลายแห่งค่ะ จากเมื่อวานนี้สำนักงานเทศบาลเมืองปัตตานีแจ้งให้ชุมชนสำรองน้ำประปาไว้ใช้ 3 วัน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเนื่องจากพื้นที่ต้นน้ำจังหวัดยะลาไหลมาสมทบในแม่น้ำปัตตานีอย่างต่อเนื่องแล้วก็หลากเข้ามาเพิ่มในพื้นที่ ล่าสุดเช้าวันนี้ในตัวเมืองเทศบาลปัตตานีก็มีฝนตกมีพายุพัด ขณะที่พื้นที่ลุ่มต่ำเช่นที่โรงพยาบาลปัตตานีแขวงการทางหน้าจวนผู้ว่ามีน้ำท่วมบนท้องถนนความสูงอยู่ประมาณ60 เซนค่ะ แต่ในหลายอำเภอรอบนอกก็ถูกน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะพื้นที่ริมแม่น้ำปัตตานีและแม่น้ำสายบุรีซึ่งเป็นลำน้ำสองสายหลักที่มีน้ำฝน หลากเข้าท่วมชุมชน ตอนนี้จังหวัดปัตตานีประกาศอพยพผู้ป่วยแล้วก็ปิดโรงพยาบาล2แห่งคือโรงพยาบาลยะหริ่งกับโรงพยาบาลทุ่งยางแดง นำผู้ป่วยฉุกเฉินอาการหนักเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานีส่วนผู้ป่วยทั่วไปหรือกรณีที่เจ็บป่วยต้องการพบแพทย์โรงพยาบาลยะหริ่งตั้งโรงพยาบาลสนามอยู่ที่ที่ว่าการอำเภอยะหริ่ง ส่วนโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือข่ายเฝ้าระวังจากสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดก็คือโรงพยาบาลหนองจิกแม่ลานและโคกโพ สถานการณ์เฉพาะที่อำเภอแม่ลานที่อยู่ใกล้กับเขื่อนแม่ลานหรือว่าเขื่อนปัตตานีที่รับน้ำมาจากยะลาตอนนี้ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ ก็นี่คือภาพโดยรวมของหลากหลายจังหวัดที่นำเสนอนะครับ ก็หลักๆเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะไปตกอยู่ที่สงขลา
ค่ะ
กับทางสตูลนะฮะแล้วก็ตรังก็คือจะไล่เรียงลงมานะครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งจะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้รับความช่วยเหลือมากมากน้อยกว่ากันนะฮะก็พยายามแต่อาจจะต้องมีการเฉลี่ยไปตรงจุดที่มันค่อนข้างจะ สาหัสสากรรจ์แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ นะครับอย่างเช่นของที่หาดใหญ่เนี่ย เมื่อวานนี้มีโอกาสทำในรายการโหนกระแสนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้ที่เรียกประสบเหตุหลายคนทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าเรือหรือเจ็ตสกีเนี่ยเข้าไปไม่ได้ นะครับอาหารเนี่ยเริ่มจะหมดไม่มีอาหารไม่มีน้ำแล้ว ก็เลยคิดกันว่าจะต้องทำยังไงสิ่งเดียวที่เขามองกันว่าน่าจะเป็นโดรน ถูกไหมครับเมื่อวานเนี่ยก็เลยมีโอกาสพูดถึงโดรนว่าตอนนี้คือเราต้องการโดรนใครมีโอกาสที่จะ
ค่ะ
มีโดรนในการที่จะนำเอาเข้าไปเพราะว่าบางทีเนี่ยฟ้าปิดทางฮอเองเนี่ยอาจจะบินลำบากนะฮะหรือเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นโดรนเข้าไปเนี่ยมันน่าจะช่วยได้เยอะ ปรากฏเมื่อวานพอพูดไปเนี่ยปรากฏว่าพอดีผมเป็นพรีเซนเตอร์ของ True พอดี
ค่ะ
นะฮะ True เองเนี่ย แกก็ติดต่อมาเลยนะฮะบอกว่าตอนนี้เขาเตรียมไว้5ลำแต่พอคุณหนุ่มพูดเอาไป20เลยแล้วกัน
โอ้โห
ส่งไป20ลำ
ค่ะ
ฝากกองทัพอากาศไปเรียบร้อยไปถึงที่แล้ว จากทรูนะฮะ20 ลำครับเป็นโดรนแล้วส่งเจ้าหน้าที่นะฮะที่เชี่ยวชาญทางด้านโดรนเนี่ยไปอีก4 คนนะฮะไปแนะนำวิธีการใช้ให้กับทางกองทัพอากาศ
ค่ะ
เพื่อจะได้นำโดรนเนี่ยบินเอาของเนี่ยนะฮะ ไปให้ทางคนที่เขาต้องการ
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นยาเพราะเมื่อวานนี้ที่เราอนาจใจมากเลยคืออะไรคุณผู้ชมบางคนบอกว่าผู้ป่วยติดเตียงเป็นแผลกดทับ แผลเริ่มส่งกลิ่น
อืม
ไม่มียาแล้วแล้วไม่มีใครเข้าถึงเพราะว่าคุยกับทางพี่น้องกู้ภัยก็บอกเลยว่าเข้าไม่ได้จริงๆพี่
ค่ะ
เรือเข้าไปพังเข้าไปพังนะฮะน้ำก็เชี่ยวบางคนเข้าไปติดอยู่ออกไม่ได้อีก สุดท้าย จำเป็นต้องใช้ไม่ฮอก็ต้องเป็นโดรน
ค่ะ
ขอบคุณทรูมากนะครับส่งไปแล้ว20 ลำวันนี้ไปถึงเรียบร้อย
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีก 4คน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อีก4นะฮะ ก็รวดเร็วมากนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ยังไม่รวมถึงนายกสมาคม อากาศยานไร้คนขับก็คือเมื่อวานนี้มีโอกาสคุยคุณเคนก็บอก พร้อมรอแล้วตอนนี้ก็มีระดมมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าจังหวัดไหนอะไรยังไงที่ยังเข้าไม่ได้
อืม
ก็คือจะมีการไปร่วมกับทางฝั่งของตรงทางหน่วยงานราชการหรือว่าอาจจะเอกชนหลายๆกลุ่มนะครับอันนี้ยังไม่รวมกับพี่น้องคนอื่นๆที่มีการเข้าไปช่วยเหลือคุณกันจอมพลังคุณบุ๋มปนัดดาน้องนายณภัทรนี่ก็พยายามประสานงานตลอดหาลงหาเรือไปนะครับแล้วก็หลากหลายที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อต้องขออภัยด้วยแต่หลายคนก็ช่วยกันนะครับคุณเปิ้ลนาคอน
ค่ะ อืมคุณฝันดีฝันเด่น
นะครับ ฝันดีฝันเด่นเจเจตรินเห็นว่าจะมีการส่ง เจ็ตสกีไปนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้คุณเมคริมายา
อืม
นะเมคริมายาก็ส่งเจ็ตสกี2ลำไป ช่วยกันหมด
ค่ะหลายคนก็ส่งน้ำดื่มไป
ครับ
แล้วถ้าท่านผู้ชมจะตรวจสอบรายชื่อว่ามีญาติอยู่ที่หาดใหญ่ได้อพยพแล้วหรือยังสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะคะเป็นการตรวจสอบรายชื่อผู้อพยพที่อพยพมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงที่มอ.สงขลานครินทร์ตัวเลขที่ตามวัชราตาคำได้รายงานก็คือตอนนี้มีผู้อพยพมาแล้วอยู่ที่ประมาณเกือบ 7,000 คนสามารถสแกน QR Code แล้วเข้าไปตรวจสอบรายชื่อได้ค่ะ